สวัสดีค่ะมาพบมาพ้อกับมลทกาญอยู่ช่องมลทกาญพารวยนะคะ ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้แอดก็ได้ เดินทางมาวัดกุดแฮนะคะแอดก็ตาม อาจารย์ชัยยามาจากวัดพระแท่นเนาะค่ะมื้อนี้อาจารย์ชัยยาเพิ่นก็จะมาให้ตัวเลขแนวทางนะคะ เพิ่น ก็ต้องขอ ให้ความมั่นใจเพิ่นจังจะกล้าให้ตัวเลขออกมาเนาะค่ะเพิ่นก็จะมาขอ จากปู่พิบูลและอยู่วัดพระแท่นแล้วก็จะมาไหว้ขอ จากปู่ชีปะขาวอยู่วัดกุดแฮเนาะค่ะ ค่ะท่านผู้ชมมาเบิ่งพร้อมๆกันนะคะ ว่าอาจารย์ชัยยาเพิ่นจะให้ตัวเลขตัวใดมาเป็นแนวทาง ในงวดวันที่ สิบหก มีนาคมที่จะถึงนี้นะคะ
เอาคนกับช้างใส่เต็มที่เลยนะ
ครับ
รู้จักคนกับช้างกับคุ้มทรัพย์พญานาครู้จักไหม
ฮัลโหล มืออื่นมืออื่นวันที่สิบสี่มืออื่น ครับครับวันที่สิบสี่ครับ ครับ ได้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  ได้ได้รู้ได้ได้ ครับ
ห้าหกไม่มีมีสามสามสามห้า สามเก้า เก้าสามเก้าห้าเก้าเก้า ห้าหกมี ห้าหก
ออกไปข้างนอกก่อนเนาะค่ะ เดี๋ยวอาจารย์ชัยยาบอกว่าไปที่เงียบๆเนาะเพราะว่าเราอยากได้เงียบที่เงียบๆนะคะ
ติดตามอาจารย์ชัยยาครับคนเดิม
พอดีพอดีมาถึงจังหวะพอดีตอนนี้
สาธุสาธุ คุณผู้ชมกดแชร์กดไลค์กดสาธุด้วยนะครับ กดสาธุเยอะๆเลย ทำบุญในการกดสาธุ
ปู่กุดแห่นะคะ
แม่ไปเบิ่งเรื่องเรื่องของรถ เดี๋ยวเบิ่งก่อนมันว่าไม่ถูกแม่อยู่ที่แม่
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สัคเคกาเมจโลเปสิริสิขรตเตจันทริเค วิมา เน ทีเประเทจคาเมตลุวนาคหาเนเคหะวัตุมิเค เต ภมาจยันตุเทวชลธาลวิสเมยคาคันธาปนาคา ติสันตาสันติเกยังมุนิวะละวจนังสาทโวเมสุนันโต ธัมมสวนกาโล อายัมพทันตาธัมมสวน กาโลอายัมพทันตาธัมมสวนกาโล อายัมพทันตา ผู้ใดมีปากกาแดงบ่
กาแดง
เออปากกาแดงกับงาน
ปากกาแดง
ก็เออกับอันนี้แหละ โอ้สิเขียนเสร็จแล้ว
ค่ะลุ้นนะคะลุ้นลุ้น ว่าจะได้ตัวไหนนะคะคุณชยากำลังจะ
ดูเลขบัญชี
เขียนตัวเลขให้นะคะ
ขอดูเลขบัญชีก่อนนะ
แปดเก้าหนึ่งห้าเก้าหนึ่ง แปด
แปดเก้าหนึ่ง
แปดเก้าหนึ่งห้า
เพิ่นเห็นบ่
ห้าเก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่ง
เฮาบ่ทันเห็น
แปดห้า
เอาเห็นที่ลุ้นก็ได้
หนึ่งสาม
เนาะบ่เป็นหยัง
ค่ะ
เห็นทุกคนได้ทุกคนเด้อค่ะรอแป๊บหนึ่ง
อันนี้บัญชี
อาจารย์ชัยยา
นะคะ
เด้อ
เขียนให้นะครับ
เอาเลขบัญชีเหรอคะ
เอาบัญชี
แปดเก้าหนึ่งห้าเก้าหนึ่ง
ค่ะ
เขียนเลยค่ะ
ตัวไหนมั่ง
มาแล้วนะคะท่านผู้ชมค่ะ
ค่ะได้แล้วนะคะ
แปดห้า
แปดเก้าหนึ่งห้าเก้าหนึ่งแปดห้าแล้วก็หนึ่งสามนะคะ
เก้าหนึ่งห้าเก้าหนึ่งแปดห้าแล้วก็หนึ่งสาม
แคปหน้าจอดูได้ครับแคปหน้าจอเลยนะครับ
แปดเก้าหนึ่งห้าเก้าหนึ่ง
เดี๋ยวให้อาจารย์โชว์ไว้ก็ได้ครับ
แปดห้า แล้วก็หนึ่งสามหนึ่งสามนะคะ อาจารย์ชัยยานะคะ
อ๋ออาจารย์ชยาซื้อรถเขียนแบบนี้เนาะขอโทษ
อาจารย์
ซื้ออาจารย์
ชัยยามั่งคั่งนะคะ
เนาะ
อาจารย์ชัยยา
อาจารย์ชยามั่งคั่ง
นะคะ หมายเลขบัญชีด้วยนะคะ ธนาคารทหารไทยนะคะหกห้าสามนะคะนี่เป็นหมายเลขบัญชีธนาคารนะคะ
เอาเลขสามตัวข้างล่างอันนี้ยังนะคะมันว่าชัดยานเพิ่นโอนมาผิดนะคะ ห้าหกหนึ่งเหรอคะ
หกห้าสามสองสามสามสามห้าหกหนึ่ง
ห้าหกหนึ่งลงท้าย
มีบัญชี
ตรงกัน
ค่ะนี่เป็นหมายเลขบัญชีนะคะ
บัญชีนะคะท่านผู้ชมของคุณชัยยา
ถ้าผู้ใดมีดวงมีบุญบารมีนำก็จะเห็นเด้อ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ผู้ใดมีดวงมีบารมีนำ
โชว์ให้มุมนี้ดูหน่อยเด้อ
อาจารย์โชว์ไว้ข้างหลัง จับกระดาษโชว์ไว้หน่อยฮะ โชว์โชว์ไปโชว์
แปดเก้าหนึ่งห้าเก้าหนึ่งแปดห้าแล้วก็หนึ่งสามนะคะ
อาจารย์จับโชว์
ที่วงกลมหาเก้าหนึ่งแล้วก็หนึ่งสามเน้นใช่ไหมคะอาจารย์
เป็นตัวเน้น
แล้วแต่บุญแล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่บุญบารมีเด้อแม่นแล้วแต่บุญบารมีอันนี้
มาแป๊บนึงค่ะขอโทษนะคะ
แล้วแต่บุญบารมีอันนี้แล้วแต่ดวงแล้วแต่บุญบารมี
อาจารย์
อันนี้แล้วแต่ดวงแล้วแต่บุญบาร
บารมีนะคะ
สายบุญ
แปดเก้าหนึ่งห้าเก้าหนึ่งแปดห้าแล้วก็หนึ่งสามนะคะสองตัวแปดห้ากับหนึ่งสามเด้อค่ะท่านผู้ชม
ที่อาจารย์ชอบ
หมายเลขบัญชีนะคะ
ชอบที่สุดตัวไหนครับอาจารย์ครับเน้นเน้นเน้นครับ
ถ้ามีสิกถ้ามีสิกก็จะหู้เลยนะ
หมายเลขบัญชี
มันชัดเจนเลยนะว่าต้องเว้า
ค่ะชัดเจนแล้ว
แม่น
วงกลมเลยอ๋อที่ที่เรียกวงกลม
ขออนุญาตอ่าน
น่าจะเป็น
อาจารย์ชยามั่งคั่งนะคะธนาคารทหารไทยหกห้าสามสองสามสามสาม
อย่าลืมนะคะวิ่งเก้ากับหนึ่งนะคะ อย่าลืมนะคะเด้อค่ะอย่าลืมด้วยค่ะ วิ่งเก้ากับหนึ่งนะคะ
นะครับวงกลมไปนะวิ่งเก้ากับหนึ่ง
อาจารย์ชยามั่งคั่งเขียน
อาจารย์ชยามั่งคั่งสะกดผิดขอโทษอาจารย์
ผิด
ว่าเป็นหยังว่าเป็นหยังว่าเป็นหยัง
สะกดว่าถือ
ว่าเป็นหยัง
อ่านเป็นชยาคือเก่าเนาะ
ค่ะโอ้นามสกุลดีค่ะขนาดเลยอาจารย์
ว่าเป็นหยัง
ค่ะเด้อค่ะเด้อเบิ่งเด้อธนาคารทหารไทยของอาจารย์ชัยยานะคะบัญชีนะคะคุณผู้ชมค่ะ
อาจารย์มาเปิด
เดี๋ยวเขียน
ค่ะท่านผู้ชมนี่ก็เป็นตัวเลขแนวทางจากอาจารย์ชัยยานะคะ เพิ่นกาให้เลขวิ่งมาเก้ากับหนึ่งค่ะสามตัวนะคะแปดเก้าหนึ่งและห้าเก้าหนึ่งวงกลมห้าเก้าหนึ่งนะคะ สองตัวค่ะแปดห้าและหนึ่งสามวงกลมหนึ่งสามนะคะท่านผู้ชม นี่ก็เป็นตัวเลขแนวทางจากอาจารย์ชัยยานะคะแอดกะนำมาเสนอท่านผู้ชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะท่านผู้ชมกะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังผิดถูกกายาให้กันเด้อค่ะ ถ้าท่านผู้ชมบ่มักบ่ชอบก็เลื่อนผ่าน ถ้ามักถ้าชอบก็จังค่อยเก็บไว้ พิจารณาเพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล และทุกๆครั้งก่อนจะซื้อต้องมีสตินะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็จะขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ